สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาเล่นเกมป๊อกเด้งนะครับผมเป็นเกม โหยอดนิยมของใครหลายๆคนเลยนะครับผม เป็นเกมพื้นบ้านที่ชอบตั้งวงเล่นกันวันนี้เราก็จะพามาเล่นกันให้ดูกันเลยนะครับ เราก็จะเล่นอยู่ที่ห้อง 5,000 ไม่เอา50 20 บาทพอนะครับผม ไปวันนี้จะนำเล่นโดย ลุงตู้นะครับผมเป็นลุงตู้เลยนะครับเนี่ย คือลุงตู้นะครับผม เนี่ย ไป ป๊อกเด้งนี้ก็สามารถขอเป็นเจ้าได้นะครับผม แต่ว่ามีคนเป็นเจ้าแล้วผมก็ยังไม่เป็น
3 2 1
เกมสนุกสนุกครับ สนุกเล่นง่ายแต่ก็สามารถ หารายได้ให้คุณได้จริงๆนะครับได้เงินกันไปใช้กันจริงๆเลย เนี่ยเราสามารถลุ้นได้ ลึก5อะไรลึกไหม ขอบ5 แต้มเราก็สามารถ จั่วหรือไม่จั่วก็ได้นะครับ จั่วดีไหมอะ จั่วดีไหมอะ ว่าผ่านดีกว่าครับผม กลาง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 แบบได้ชัวร์ๆดีกว่า กติกาเหมือนกันนะครับผมป๊อก มีเลียง
5 แต้ม
มีฝาด
6 แต้ม
เจ้ามือ 5แต้มชนไป
7 แต้ม 6 แต้ม 2 เด้ง 5 แต้ม
กติกาก็
ป๊อก 9
2เด้ง3เด้ง แต้มปกติ ไม่มีบอร์ดสวรรค์นะครับ
เฮ้ย ไม่ต้องเรียกกันแล้วมั้ง
ไม่มีหอมไม่มีบอร์ดสวรรค์ มีแต่บอร์ดสนิท <laughs> ไป นี่ครับเป็นเจ้าเลยขอเป็นเจ้าอดไม่ทัน
3 2 1
นะ มา รอบนี้ขอป๊อกหน่อยดีกว่าขอป๊อกเขาหน่อย เล่นง่ายๆนะครับผม เปิดมาลุ้นมาแง้มมา ดอกจิกลึกลึก6แต้ม เขาเด้งไม่เด้งแล้วครับผม เป็นไรเป็นไรเป็นไรกี่แถว6แต้มผ่านเลย กลางกลางครับ เจ้าไม่ป๊อกนะถ้าเจ้าป๊อกคือ ก็จะเปิดขึ้นมาแล้วว่าป๊อก ไม่มี7ครึ่งนะครับแต้มใช่ไม่มี7ครึ่ง
6แต้ม2เด้ง
โอ้โห
6แต้ม
ชนอีกแล้ว
8แต้ม3แต้ม7แต้ม
เฮ้ยไม่ต้องเรียกกันแล้วมั้ง
เอ้ เล่นต่อนะครับผม
5 4 3 2 1
เกมสนุกครับภาพสวยเปลี่ยนตัวละครได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรได้ครับนี่ครับผมเปลี่ยนเป็นลุงตู้นะครับเห็นไหมครับ มีใครมั่ง แม่นาควันเดอร์วูแมนแล้วก็ลุงตู้3คนเฮ้อ ขอบมาอย่างนี้ อันนี้อะไร ลึกไหม บอด จั่วสิครับรออะไร
ป๊อก9
ไม่ทันลุ้นเลย
1แต้ม
นะครับถ้าเกิดเจ้าป๊อกเก้าก็ไม่ต้องลุ้นแล้วครับ
ป๊อก 9 2แต้ม2เด้ง3แต้ม2เด้ง
โดน เรียบ
ไม่ต้องแยกกันไล่ทดขวัญ
5 4 3 2 1
5แต้ม ไปหนึ่ง6แต้มครับผม6อีกแล้วผ่านเลยจ้า รอบนี้เจ้าไม่ป๊อกนะครับรอดูว่าเจ้าได้กี่แต้ม จะเสมอกับเจ้าอีกไหม สามารถเล่นได้ทุกที่ครับเล่นทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าโทรศัพท์โอ้โห
5 แต้ม 6แต้ม
6แต้มชนะไป
3แต้ม7แต้ม2เด้ง5แต้ม
สุดยอดไปเลยรอดเพีย
ขอเป็นเจ้านะครับผม
5 4
รอบนี้ผมเป็นเจ้ามือนะครับ
3 2 1
แจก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  ลุ้นหน่อย1แต้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่8แต้มป๊อก8ไปแล้วครับ
ป๊อก 8 4แต้ม2 เด้งป๊อก 8
กินเรียบกินเรียบแม่เสมอชน
ป๊อก 9
โอ้โห
เฮ้ย
เหมอไม่ได้ไม่เสีย
ไม่ต้องเรียกกันแล้วมั้ง
ไปเล่นต่อครับ
5 4 3 2 1
เล่นง่ายๆเลยครับผม กติกาเหมือน บ้านๆทั่วไปวงทั่วไปเลยครับ สามารถจั่ว3ใบได้อะไรได้ แบบนี้ <laughs> มาแล้วจ้า โอ้โห โดน 1 แต้ม สวัสดีครับรออะไร โอ้ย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 ลุ้นหน่อย ได้8 7
8 แต้ม 6 แต้ม 7 แต้ม
ได้ไหม
8 แต้ม
8 แต้มเสมอ
1 แต้ม
กิน3ขา
เป็นไงเย็ดเปียด
โอเคนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม
เรียกกับค่ายไม่เล่ง